ด่วนครับ เปลี่ยนวันแจกเงินสดบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่ากดผิดวันเด็ดขาดนะครับ อันนี้ขอเตือนคุณผู้ชมเนาะกับข่าวสตางค์มีเดีย 14 กรกฎาคม 2568 นะครับ อีกหนึ่งก้อนนะครับ หรืออีกหนึ่งรายการที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนเงินเข้าก็คือเงิน 200 บาท เป็นเงินเบี้ยความพิการนะครับ คนที่จะได้รับเนี่ยจะต้องมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ ปกติเงินนี้เนี่ยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในทุกวันที่ 20 ของแต่ละเดือนเนาะ แต่เนื่องจากนะครับเดือนนี้เนี่ยเลื่อนเร็วขึ้นเป็นวันที่ 18 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อย่ากดเงินผิดวันเด็ดขาด เงินเข้าไวขึ้น 18 กรกฎาคมนี้นะครับ ส่วนรายการอื่นๆในเดือนนี้ยังมีแจกอีกไหม ในเดือนนี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีแจกแล้ว มีเหลือแค่1รายการนี้เท่านั้นตอบเคลียร์ชัดนะ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ